คดีดิไอคอนเพราะตอนนี้ตำรวจเนี่ย DSI แจ้งข้อหา 18 บอสกระทำผิดเรื่องแชร์ลูกโซ่หรือการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน DSI บอกว่าทุกคนมีหน้าที่ไม่เหมือนกันทั้ง 18 บอสเนี่ยนะครับแต่จะแบ่งหน้าที่กันทำสุดท้ายจุดประสงค์เดียวกันก็คือกระทำความผิดที่เข้าข่ายองค์ประกอบของการเป็นแชร์ลูกโซ่ ข่าวที่บอกว่าจะมีการออกหมายจับผู้ต้องหาล็อต2 DSI บอกว่าตอนนี้เน้นกลุ่มผู้ต้องหาชุดแรกเอาให้จบก่อนเอาให้เสร็จก่อนเพราะว่ากลุ่มแรกเนี่ยมีระยะเวลาในการควบคุมตัวกี่ผัดกี่ผัดก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวกลุ่ม2ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งส่วนความเคลื่อนไหวของทนายบอสพอทนายวิทูลเก่งงานนะครับก็เมื่อวานนี้
ครับ
ประมาณสัก 2-3 เดือนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจว่า
พาพยาน 20 คนมาให้ปากคำกับ DSI มีตัวแทนพยาน
ตกลงจะไปไหมจ๊ะ มีโปรโมชั่นแล้วถ้าไม่ไป
นะบอกว่า เป็น dealer
บริษัทเขาก็จะคืนเงินให้เลย
ทำธุรกิจนี้มา 4 ปี
แต่ถ้าพี่มนยาไปก็จะเริ่มขอวีซ่าล่วงหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
เริ่มต้นจากการได้ลองก่อนนะครับลองด้วยตัวเองก่อน
พอวีซ่าผ่านเราก็จะ booking วันเดิน
แล้วก็มาเปิดบิลนะครับแล้วตอนนี้อยู่เป็นตัวแทนระดับ Wisdom แล้วมีลูกทีมมาร่วมเนี่ยเป็นร้อยคนขายของได้ทุกวันทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ผลตอบแทนขึ้นอยู่กับว่าขายของได้มากแค่ไหน
อืม
แล้วก็ได้ไปเที่ยว ตามโปรแกรมที่ทางบริษัทจัดเอาไว้ ทำยอดเท่านี้ไปเที่ยวลอนดอนทำยอดเท่านี้ไปเที่ยวปารีสนะครับซึ่งตัวของตัวแทนพยานเนี่ยเขายืนยันแบบนี้นะครับว่าไม่เคย
อืม
ทางประมาณสัก 2-3 เดือนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจว่าตกลงจะไปไหมจ๊ะ
รู้สึกว่าตัวเอง ถูกโกง หรือถูกหลอกนะครับ เพราะที่ผ่านมาได้รับการดูแลจากบริษัท
มีโปรโมชั่นแล้วถ้าไม่ไป บริษัทเขาก็จะคืนเงิน
เป็นอย่างดี
อืม
ให้เลย
ยืนยันว่าที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ใช่หน้าม้าไม่ได้จัดฉากด้วยเพราะไม่คุ้มกับความเสี่ยงในอนาคตครับ
แต่ถ้าพี่มนยาไปก็จะเริ่มขอวีซ่าล่วงหน้าอะไรเงี้ยค่ะ พอวีซ่าผ่านเราก็จะ booking วันเดินทาง
ก่อนที่จะเกิดเรื่องก็ยังขายได้ตามปกติเลยใช่ไหมครับ
ปกติค่ะ แล้วก็วันนี้ก็มีสั่งมาอีก เราต้องเดินสายกลางแล้วทางพอดี แล้วเดินอยู่บนความเป็นจริงเฉพาะเรื่องของเรา ไม่ต้องจัดฉาก ไม่ต้องจัดฉาก เพราะว่าความจริงมันก็จะเป็นความจริงที่พี่ได้รับความเมตตา ความรู้จากบริษัท ทักษะโนว์ฮาวสามารถนำไปช่วยสถานปฏิบัติธรรม สามารถนำไปช่วยหลายสัมมาอาชีพ สามารถนำไปช่วยเพื่อนที่กำลังเดือดร้อน โดยที่พี่ก็ไม่เคยคิดเงินเขาเลย ซึ่งสิ่งนี้บริษัทก็เป็นคนสอนพี่ให้ทำแบบ
ขณะที่ทางด้านของทนายวิทูลนะฮะก็บอกว่ามั่นใจในข้อเท็จจริงนะและเชื่อว่าพยานเนี่ยให้การตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นไม่หนักใจอะไรเลยและจากการประเมินเนี่ยคาดว่ามีพยานของฝั่งดิไอคอนเนี่ยน่าจะมากกว่า 15,000 คนนะฮะแต่จะสามารถมาให้ปากคำได้มากน้อยเท่าไหร่ตรงนี้เนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องมีการประสานอีกทีหนึ่งแต่หาก DSI มีการตัดพยานออกในมุมของทนายความวิทูลเองเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการไปร้องขอความเป็นธรรมและอาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหามาตรา 157 กับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ประเมินไว้ที่ประมาณหมื่นกว่า 15,000ครับประมาณนั้นนะครับเป้านะครับแต่ว่าเราจะชักจูงเขามาให้ปากคำได้มากน้อยขนาดไหนนี่อีกเรื่องหนึ่งถ้าตัดเนี่ยถ้าตัดของความเป็นธรรมก่อน157ก็ดูอีกทีหนึ่งแต่ผมว่าทางDSI ท่านก็ใจกว้างพอที่จะให้เราสอบทั้งหมดครับ
คดีนี้ก็มีความคืบหน้าไปตามลำดับนะครับก็ถ้าเกิดว่าเสร็จจากชุดแรกเดี๋ยวรอดูว่าโฉมหน้าของผู้ต้องหาล็อต2จะมีใครที่ต้องรับผิดชอบหรือเกี่ยวข้องบ้างนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ